สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับเนาะ วันนี้ก็สิมาบอกวิธีการแต่งปีกนะครับเนาะ แต่งปีกให้โค้ง ให้โค้งเข้ากันเหมือนกันนะครับเนาะ อันนี้คือยังไม่ได้นะครับ เราจะมาแต่งให้ดูนะครับวันนี้ มาเริ่มกันเลย เรามีเส้น ใส่ตรงเส้นนะครับ เสร็จปุ๊บ ทางไหนก็ได้ แบบนี้คือยังไม่ได้เนาะ เนี่ย ตรงนี้มันโผล่ไปเยอะ ก็คือแสดงว่าฝั่งนี้มันอ่อน พอฝั่งนี้อ่อนเสร็จปุ๊บ เราต้องมาเหลาฝั่งนี้ให้มันมานิดนึง ก็มาขูดฝั่งนี้ออก ค่อยๆ ขูดออกนะครับ อย่าขูดทีละเยอะ ทีละน้อยๆ พอ เกือบได้ละ นี่จะทำเป็นคลิปยาวเลยนะครับเนาะ โอเค พอเส้นดูตรงเส้นตรงกลางเนี่ยเนาะ ที่เราขีดไว้อะ มันตรงกัน แล้วก็วงปีกมันเท่ากัน เสร็จปุ๊บ เราก็พลิกอีกด้านหนึ่งเพื่อให้มันสลับกัน เพื่อจะได้รู้ว่าปีกมันความแข็งอ่อนมันเท่ากันไหม ตรงนี้แหละที่สำคัญ พอพลิกเสร็จ พลิกเสร็จ โอเคแล้วเนี่ย พลิกเสร็จปุ๊บ ตรงเส้นเนี่ยก็เท่ากันเหมือนเดิม ดูตรงปลายปีกให้ดีๆ เส้นตรงกลางเท่ากัน แล้วก็วงปีก วงโค้งอ่ะเท่ากัน พอเท่ากันเสร็จ เวลากางปีกออกมามันจะได้แบบนี้ ปีกว่าวมันจะเท่ากัน ก็คือแบบนี้ อันนี้คือเราดันเผื่อเนาะ ดันเผื่อให้มันได้รู้กำลังปีกไม้ กำลังปีกของว่าว ถ้าจริงๆก็จะประมาณ ปีกว่าวจริงประมาณว่าว 2 เมตรก็น่าจะประมาณ 170 นิดๆ เนี่ยคิดว่ามันประมาณนี้ครับพี่น้อง วงปีกก็จะได้ประมาณนี้ เนาะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับวงปีกว่าวก็จะได้ประมาณนี้ ให้ดูหลายมุมเนาะ โอเคไหมครับ พอเราพลิกมาฝั่งนี้ เนี่ย ปีกมันจะเท่ากันเลยครับมุมโค้งมันเนี่ย โค้งมันจะเท่ากันเลย อีกด้าน ที่สำคัญคือ ฝั่งนี้เท่ากันเสร็จปุ๊บก็พลิกไม้ ก็มา เทียบ อีกทีหนึ่งอ่ะ พอดีผนังมันลื่นเนาะหนังมันลื่นมันเลย จับให้มันเท่ากันยากหน่อย เนี่ยครับวงปีก เส้นมันจะตรงกันแล้วก็ ความโค้งของปีกมันจะเท่ากัน เนี่ยครับปีกมันจะเท่ากัน ก็ประมาณนี้ครับผมเวลาเราขยายปีกก็จะเป็นประมาณนี้ มุมปีก สวยงามครับ โอเคครับพี่น้องก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเนาะเป็นคลิปยาวนะครับเนาะทำไว้ให้ดู จะได้ละเอียดนะครับจะได้คลิปนี้จะไม่ขอตัดต่อครับก็คือ จะเอาคลิปเรียวๆเลย สำหรับคนที่ หัดเหลาว่าวใหม่ๆ ก็จะได้รู้ เนี่ยวงปีกมันก็จะเท่ากับที่ผมมาร์กไว้เลยเนี่ย ก็มัดอยู่ประมาณเนี้ย ว่าว 2 เมตรขนาดปีกก็อยู่ประมาณ 70 เซนนะครับเนาะ 70 เซน ผมจะกางปีก 70 เซน ก็ประมาณนี้ โอเคไหมครับ ทรงนี้ โอเคครับ พี่น้องชาวว่าวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ จะได้มาทำคลิปแนวการสอนการทำว่าว การทำสนูนะครับเนาะ มาให้ดูกัน อาจจะบกพร่องหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ก็แนะนำมาได้ครับผม ใครมีเทคนิคดีๆในการแต่งว่าวนะครับเนาะ แต่ผมทำประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็ไม่ขอตัดต่อครับ เอาเป็นคลิปเต็มไปเลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ